นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกร่วมส่งมอบรถยนต์ Mitsubishi Xpander รุ่น จี ที ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งของรางวัลสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับนายชยานนท์ระเวลีน้องนนท์และนายชยานินระเวลีหรือว่าน้องนินค่ะคู่แฝดเป็นนักศึกษาโรงเรียนช่างกลอุดรธานีและเป็นเจ้าของสลากหมายเลข ห้าห้าหกสี่สี่ห้า ซึ่งเดินทางมารับรถพร้อมกับแม่และญาติ โดยบอกว่าตนเองนะคะได้ซื้อสลากไว้สามใบค่ะที่หน้าร้านมัจฉากาชาดภายในงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานีเพราะว่าอยากได้รถจักรยานยนต์จากนั้นค่ะแฝดอีกคนก็บอกว่าให้เอาทิ้งเพราะว่าคงไม่มีโชคแต่ผู้เป็นแม่ค่ะบอกว่าให้เก็บเอาไว้ลุ้นรางวัลก่อน วันออกสลากนะคะก็คือวันที่ สิบสอง ธันวาคมยังได้มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองและมาดูผลการออกสลากค่ะ แต่ไม่ได้ดูทั้งหมดเพราะว่ากลับบ้านก่อน กระทั่งรุ่งเช้าค่ะวันที่ สิบสาม ธันวาคมเพื่อนได้ส่งผลการออกสลากมาให้ดูบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็รู้สึกดีใจค่ะจนพูดไม่ออกรถที่ได้นั้นนะคะจะให้ลุงขับไปก่อนและเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีจะไปหัดขับและทำใบขับขี่ ขอขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีที่มอบรถให้พร้อมกับเชิญชวนทำบุญกับกาชาด สำหรับผู้ที่ถูกรางวัลนะคะสามารถติดต่อขอรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีโดยตรวจผลรางวัลได้ที่ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุดรธานี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยเจ้าของสลากนะคะต้องมาติดต่อขอรับด้วยตนเองไปติดต่อขอรับรางวัลค่ะได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากพ้นกำหนดนะคะจะถือว่าสละสิทธิ์ค่ะ
ว่าเอาทิ้งเถอะไม่ได้หรอก แต่ผมว่าไม่เก็บไว้เผื่อมันได้ครับ
ถ้าผมนึกยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่า คนก็เยอะซื้อเยอะผมว่าเขาคนเยอะยังไงก็ไม่ได้หรอกตัดสินใจเลยบอกให้เอาทิ้ง แล้วคราวนี้แม่ผมก็เลยด่าบอกว่า อย่าเก็บไว้ เอาไว้ชิงโชคครับ ให้มัน คราวนี้
ประมาณ
วันที่วันวันที่สองก็ไปเดิน อันปิดงานครับ ก็ไป ยืนรอดู อันนานเกินครับ วันที่สามค่อยมาตรวจ ก็อันตรวจดูครับเพราะ
เผื่อว่าอันมันถูกครับ
อันเพื่อน เพื่อนส่งเพื่อนดูทางเพจ